สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้อยากร่วมสนุกจัดไป BK8 ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลคริสตัลพาเลซของ Premier League ในฤดูกาลนี้สนใจ add ไลน์ BK8 New เริ่มต้นกันที่เลสเตอร์ให้ความสนใจที่จะคว้าตัวอันเซเดียนส์โอนาฮีครับกองกลางทีมชาติโมร็อกโกที่สามารถชูฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในฟุตบอลโลกจนค่าตัวนั้นพุ่งสูงปรี๊ดราว 39.5 ล้านปอนด์ไปแล้วนะครับมิดฟิลด์รายนี้นะครับได้ลงเล่นทุกนัดให้กับประเทศของเขาในกาตาร์ครับแล้วก็ได้รับความสนใจจากหลายทีมรวมถึงเลสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับทำให้ต้นสังกัดอย่างองเช่ครับได้เพิ่มราคาของดาวเตะวัย 22 ปีรายนี้แบบก้าวกระโดดเขาจะกลายเป็นหนึ่งในดาวเด่นของฟุตบอลโลกและก็เรพาเลอร์ครับตำนานของอาร์เซนอลยังได้กระตุ้นให้ทีมเก่าของเขานั้นเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์โมร็อกโกด้วยเชื่อว่าเขารับความสนใจจาก Premier League อังกฤษมากมายครับแม้ว่าจะยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองว่าเขาแกร่งพอที่จะมีค่าตัว 39 ล้านปอนด์กับผู้เล่นที่ยังไม่เคยผ่านการพิสูจน์ตัวเองนอกกาตาร์หรือไม่ งบประมาณของเลสเตอร์นะครับค่อนข้างจำกัดโดยสโมสรนะครับได้เซ็นสัญญาใหม่เพียงรายเดียวในช่วงซัมเมอร์นั่นก็คือวอลฟาร์ดกองหลังชาวเบลเยียมซึ่งอาจทำให้ข้อตกลงต้องจ่ายค่าตัวดังกล่าวนะครับไม่น่าจะมีความเป็นไปได้แล้วมีรายงานล่าสุดครับผู้เล่นที่ มีความกระตือรือร้นที่ย้ายออกจากลีกเอิงนะครับหลังมีผลงานที่ดีในเวทีระดับโลกและองเช่เองนะครับก็ยินดีที่จะรับฟังข้อเสนอในเดือนมกราคมนี้ด้วย ส่วนผู้เล่นคนอื่นที่เลสเตอร์จับตามองก็คือเชเรมี่โบกาครับปีกไอวอรี่โคสต์ของอตาลันตาครับซึ่งย้ายออกจากเชลซีนะครับเมื่อปี 18 ที่ผ่านมาซึ่งย้ายไปยังซาซูโอโลสำหรับโบกาเองนะครับยังไม่ค่อยรับโอกาสเท่าที่ควรนะตั้งแต่ย้ายมายังอตาลันตาครับหลังผ่านการยืมตัวก่อนเมื่อฤดูกาลที่แล้วและฤดูกาลนี้ครับเขาได้ลงเล่นไปเพียง 74 นาทีเท่านั้นครับ เอาละครับนี่การเบรกข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ